งมจับปลาจับหอยมันก็พอได้กินแต่ถ้าเรางมงายในสิ่งที่ผิดทางรับรองชีวิตเรานั้นมีแต่มืดลงไปไม่ผิดทางเรียกว่าผิดทางฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนที่มาวันนี้ช่วยตั้งใจ ปฏิบัติธรรมตามกาลเวลาเหมาะสมมีพระวิทยากรช่วยแนะนำฉะนั้น เราขออาตมาภาพก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้พานักเรียนเข้ามาอบรมจริยธรรมเพื่อถูกนิสัย ในทางที่ดีรู้จักบาปบุญคุณโทษเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญฉะนั้นในที่สุดนี้ขออวยพร ทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการเทอญ
หนึ่งสอง ให้นักเรียนนั่ง ท่าเทพบุตรและเทพธิดา ประนมมือไว้ระหว่างอก กล่าวคำว่าสาธุดังๆพร้อมกัน สาธุ นะคะแล้วก็กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อสามครั้งอัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโมเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถ ข้าพเจ้าในนามตัวแทนคณะวิทยากรพระวิทยากรและคณะครูบาอาจารย์และนักเรียนขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ครับขออนุญาตแจ้งเรียนนิดหนึ่ง สำหรับที่ มีความจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำ ตกลงอย่างนี้นะครับไปได้แค่ครั้งละ3 คน นะครับ ให้ใช้วิธีการแตะมือ ไม่ใช่ผมแล้วก็ไปแล้วก็รีบเข้ามานะครับ รับทราบนะ เป็นข้อตกลงร่วมกันเพื่อ ให้การอบรมของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ งดงามนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตใช้ไมค์นะคะลำดับต่อไปนะคะขอ แนะนำคณะวิทยากรนะคะที่จะมาถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับพวกเรานักเรียนนะคะได้รับฟังทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะ ท่านแรกนะคะพระมหาสุพจน์สุวรรณจิตโตนะคะระดับการศึกษาปริญญาตรีนะคะสาธุดังๆค่ะ ไม่ดังเลยตั้ง 300-400 คน3 2 1ท่านที่สองนะคะพระอาจารย์วิดลคุณยุโตนะคะระดับการศึกษาปริญญาตรีจ้า ท่านยืนหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะท่านเป็นพระอาจารย์รูปแรกที่จะมาให้ความรู้เราในภาคเช้านะคะท่านที่สามพระอาจารย์พิธิวัฒน์ปุญญกุศโลนะคะระดับการศึกษาปริญญาตรีรูปหล่อที่สุดนะคะของสำนักปฏิบัติธรรมของเราค่ะสาธุค่ะ แล้วก็ท่านที่สามพระ ท่านสำเริงนะคะท่านอาจารย์สำเริงอินทยุงนะคะที่เช้าๆเดินวนๆอยู่แถวนี้นะคะนะ เดี๋ยวท่านจะมาอบรมเราในช่วงบ่ายนะคะระดับการศึกษาปริญญาโทนะคะ
Bluetooth connected.
ท่านก็จะมาแนะนำเรานะคะแล้วก็ท่านต่อสุดท้ายนะคะก็คืออาจารย์เองนะคะดร.yasothara ศิริภาประภากรนะคะเป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ประจำอยู่ที่นี่นะคะ ปริญญาเอก2ใบปริญญาโทปริญญาตรีแล้วก็ หลักสูตรประกาศนียบัตร3ใบ3หลักสูตรนะคะแล้วก็มีผลงานตีพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศแล้วก็มีงานวิจัยรีเสิร์ชระดับประเทศ8ชิ้นงานสาธุดังๆสิคะ ภาคบ่ายนะคะก็จะเจอพี่พรามนะคะส่วนมากทุกคนก็จะเรียกว่าพี่พรามเพราะพี่พรามอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่พ.ศ. 2540จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ออกจากวัดเลยนะทุกวันนี้อายุ39 ปีและอีก1 ปีก็จะเข้าอายุ40แล้วนะคะลำดับต่อไปเอาเป็นที่ตกลงกันนะคะว่าถ้าใคร ปวดหนักนะปวดเบาจริงๆนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็ไปขออนุญาตคุณครูหรือสามารถขออนุญาตพระอาจารย์แต่ละชั่วโมงนะคะที่ท่านรับผิดชอบนะคะเอาที่ปวดจริงๆเพราะว่าถ้าจะปล่อยไปทั้งหมดนั้นเห็นคณาจารย์บอกว่า เด็กมีจำนวนที่เยอะเกินแล้วตอนนี้จะเสียเวลาในการจัดแถวที่ค่อนข้างมากนะคะดังนั้นให้เรามีความซื่อสัตย์กับตนเองว่าถ้าฉันปวดจริงๆฉันถึงจะไปแต่ถ้าฉัน ไม่ได้ปวดอะไรเลยนะคะฉันก็จะนั่งฟังเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้มาศึกษานอกสถานที่นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องได้รับนะคะความรู้ให้สมกับที่เราเสียเวลามาดังนั้นตั้งข้อปรัชญาชีวิตไว้ว่าเมื่อคุณมาที่นี่คุณมาเอาอะไร และเมื่อคุณจากที่นี่คุณได้อะไร ให้นักเรียนนะคะ conclusion คือสรุป ให้กับตัวเองให้ได้ว่ามาที่นี่ได้อะไรบ้างและจากตรงนี้ไปนะคะเวลาบ่าย 3เราเลิกแล้วคุณได้อะไรแต่ถ้าคุณมาออกไปคุณได้เต็มอันนั้นแปลว่าคุณได้เปรียบแต่ถ้าเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้อะไรเลยคุณเสียเปรียบมีอยู่สองอย่างบนโลกนะคะได้เปรียบกับเสียเปรียบได้และไม่ได้นะคะดังนั้นอาจารย์หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ต้องได้รับความรู้ที่ไม่เสียเปรียบขอให้ทุกคนได้เปรียบทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโอกาสแด่ท่านพระวิทยากรด้วยความเคารพและคณะวิทยากร ก็ขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดี ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ ครูบาอาจารย์ท่านผอ.ตลอดจนถึง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของ โรงเรียน วีรวัฒน์โยธิน ก็ขอสวัสดี นักเรียนทั้งชายและหญิงที่น่ารักทุกคนทุกท่าน